สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Once Memory อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่คุ้นหน้ากันก็คือไม่ค่อยมาออกแบบเป็นคลิปเดี่ยว วันนี้มาออกแล้ว เย่คือวันนี้นะคะบุญก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการได้ไป fan meeting ของ Pixxie นะคะใน Gather Online นะคะ ก็คือ เป็นครั้งแรกที่กดฟอร์มของแบบพวกกิจกรรมนี้ทันนะคะ คือตื่นเต้นมากๆทุกคน ก็โอเคเราจะมาเริ่มกันเลย ขอ flashback ไปที่ตอนตื่นแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ่ายเก็บไว้ได้แค่ตอนนั้น คือทางค่ายไม่อนุญาตให้ถ่ายเป็นวิดีโอออกมาก็ขอโทษนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์แบบ real time ให้ฟังเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
อันยองทุกคน วันนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่า ตื่น วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราจะได้เข้าแฟนมีตกับ Pixxie ทุกคน เย้ ตอนนี้คือง่วงมาก ขอเวลาไปทำให้ตัวเองตื่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ กัน
โอเค ก็เล่าตั้งแต่แรกที่แบบตื่นมาเลยแล้วกัน คือวันก่อนที่เราจะไป meeting เนี่ย คือ meeting ออนไลน์มันก็ต้องแบบมีการเตรียมตัวใช่ป่ะทุกคน เลือกชุดนานมาก ก็คือแบบคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นชุดนี้หรือชุดนี้ดี ซึ่งสรุปก็ได้เป็นชุดนี้มา อันนี้คือเพิ่ง meeting เสร็จเลยทุกคน แล้วแบบมาเล่าประสบการณ์แบบสดๆให้ฟังเลยนะ ชุดก็จะเป็นแนวแบบ colorful นิดนึง พอเราเลือกชุดเสร็จปุ๊บวันต่อมานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะตื่นประมาณเก้าโมง แต่พอตื่นไม่ไหวก็เลยตื่น สิบเอ็ดโมงมากินข้าวอย่างที่แบบ flashback ไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ โอเค ช่างมันมันคือน้ำทางนั้นก็คือแบบไม่ต้องไปสนใจนะคะ แต่พอแบบจะเข้าอ่ะทุกคนมันตื่นเต้นมากๆ คือทางค่ายก็จะส่งลิงก์มาให้ เป็นเป็นลิงก์แบบลิงก์ให้เข้าไป meeting อ่ะทุกคน คือตอนแรกคือตื่นเต้นมากไม่กล้าเข้า ก็เลยไปคุยกับเพื่อนในทวิตอีกคนนึงนะคะ คือเขาแบบใจดีมากๆ แล้วก็แบบอยู่กับอยู่กับเราตลอดเลย ก็คือปังมาก รู้สึกดีใจมากที่เจอคนที่ชอบวงเหมือนเรานะคะ แล้วเสร็จแล้วพอกดเข้าไปปุ๊บเขาก็ให้รอประมาณ สิบ นาทีก่อนเริ่ม ก็คือเข้าไปประมาณ สิบ นาทีแรกก่อนเริ่มอะค่ะ ทุกคนน่ารักมากแบบทุกคนน่ารักจริงๆ โดยเฉพาะแบบพิกซี่ พี่โดม แล้วก็พี่พี่ staff ทุกคนอะคือน่ารักมากๆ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 คือแบบเอาใจน้องไปเลย ตอนแรกก็จะเป็นให้ฟังพี่พี่ PiXXiE นะคะร้องเพลงกัน อืม ก็แบบเพราะมากทุกคนแต่แบบอัดออกมาไม่ได้เศร้ามากคือไม่สามารถเผยแพร่ได้ อืมเศร้ามาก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 อืมคือเอาจริงๆนะตื่นเต้นมากตรงที่ PiXXiE อะมา spoil เพลงใหม่ คือแบบฟังแล้วแบบ oh my gosh คือเลิศมาก คือแบบ beat มันดีอะทุกคน อยากฟังเพลงใหม่แล้วอะพอร้องเพลงเสร็จเขาก็ต่อแถวมาถ่ายรูปตามคิวที่ขึ้นตามนี้นะคะ อืม บุญได้คิวที่สิบเอ็ดก็คือรู้สึกดีใจมากที่กดฟอร์มทันนั่นแหละ ครั้งนี้มัน peak มากทุกคนคือคอมเรามันเป็น Windows เก่าๆอ่ะทุกคนเรายังไม่ได้ซื้อใหม่เพราะว่าคอมที่แบบปกติใช้ก็คือพัง แล้วก็เอาคอมเก่ามาใช้ คราวเนี้ย พอจะกดพอพอถึงคิวเราอ่ะ คือมันเดินไม่ได้เว้ยทุกคนมันมันเดินแบบมันค้างไปเลยแล้วแบบคือยังได้ยินเสียงพี่พี่ staff พี่โดมนะคะ แล้วก็ยังได้ยินเสียง PiXXiE นะ แต่แบบดิฉันเดินไม่ได้ค่ะ ก็เลยแบบบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวขอ refresh ใหม่ดีกว่า refresh ใหม่มารอบแรกก็ยังเดินไม่ได้ refresh มารอบที่สองก็เลยเพิ่งเดินได้นะคะ คือแบบอันนี้คือน่ารักมากเดินเข้าไปแล้วเขาก็เห็นหน้าแล้วเขาก็บอกว่าเด็กมากเขาแบบเขาบอกว่าน่ารักมากเขาน่ารักมากทุกคนคือแบบ ตอนเข้าไปคือเขินมากทุกคนพี่ๆเขาน่ารักจริง ๆนะคะ พอถ่ายรูปเสร็จนะคะ ก็อ่าขอบคุณคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะอืมมันเป็นมีที่เร็วมากทุกคนคือประสบการณ์แบบ ประสบการณ์นี้มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบ รู้สึกมีความสุขมากๆ ทุกคน พอขอบคุณอะไรเสร็จปุ๊บ ก็มานั่งเขียนไว้บอร์ดกันก่อนจบมีตนะคะ คือน่ารักมากคือแบบน่ารักจริงๆ ทุกคนคือไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำไหน ทุกคนอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าจะพยายามแปะภาพหรือว่าอะไรให้ให้เข้าใจแล้วกัน อืม นั่นแหละ ขายวงเลยแล้วกัน อืม PiXXiE นะคะ มีอยู่สามคนนะคะ มีมาเบล พิมมา แล้วก็อิงโกะนะคะ เพลงเดบิวต์นะคะ ก็คือเพลงเด็ด
But I just want to be with you. Please tell me, boy, can you get a clue or come through? 'Cause I just want to be with you. I'm
นั่นแหละ ไปฟังได้เพลงที่แบบ เพราะมากๆ แล้วก็ท่าเต้นโหดมาก อืมเลิศสำหรับใครที่อยากรู้จัก PiXXiE เพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูได้ตาม ไอ จี Facebook นะคะ Twitter ต่างๆ ก็มีนะคะเดี๋ยวมูจะแปะไว้ใต้ description นะคะโอเคคือเป็น meet ครั้งแรกที่แบบ เอาจริงๆนะเป็น meeting ครั้งแรกของเราที่รู้สึกว่าดีมากแบบดีมากๆ ดีมากๆๆๆๆๆๆคือปังมากสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาฟังไปบุญเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่แบบอาจจะไม่ได้แบบยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปฟังด้วย Bye.